ไปในอากาศด้วยกำลังปีกหรือเครื่องยนต์
ผมขึ้นบ่อยครับ คืออากาศเนี่ยมันมีโมเลกุล
อ่า
มีอะไรเราจะขึ้นสูงได้อะไรได้ก็ต่อเมื่อเราบินครับ
ถูกต้องครับบินครับ
สงสารสงสารพี่ปู
คุณปูฟังการอธิบายแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
คือหนูอยากบอกว่าบางสิ่งยังไม่ต้องอธิบายก็ได้ค่ะแล้วก็ตอบไปเลยอะไรแบบเนี้ย
เออ ให้ตอบไปเลยดีกว่า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวทางบ้านเขาจะไม่รู้
อ่า แนบอยู่
ชิด
ผนึก ไม่ใช่ครับ ผ่านได้ไหมครับผ่านครับมาที่คุณดาวครับแนบอยู่ผนึก
ผ่านครับ อะไรอ่ะ อ๋อ
คือเราจะทำอะไรให้มัน
โอ้ยพลาดได้ไงเนี่ย
ด้วยความมั่นคงเนี่ย
ครับ
เราจะต้องดูว่า ติดตัวนี้ดีไหม
โห
ถูกต้องครับติดครับ
ขอโทษ
เดี๋ยว
คือ
เกิดอะไรขึ้นกับกวาง
คือมาหลายครั้งนะครับผมเจอแต่คู่ต่อสู้ประเภทที่แบบว่า
อ่า
ยิ่ง attack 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 เยอะๆหรือว่าอาจดึงดึงตอบช้าๆ
อ่า เออ
แต่ไม่เคยเจอคู่ต่อสู้ที่ใช้วิธีแบบอธิบายจน
จนมึนไปด้วย
มึนไปด้วยเลย
อธิบายจนกวางมึนเลยอ่ะ
เป็นเทคนิคของเขา
เออ
ต้อง ผมเป็นห่วงทางบ้าน
ครับ
โอ้โห
โอ้โห ไม่น่าเชื่อ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ดวลมาไม่ทันไรนะครับคุณกวางต้องใช้ตัวช่วยนะครับและที่สำคัญคุณดาวสามารถตอบได้ด้วย
โอ้โหโดนได้ไงอ่ะ
โดน
เออ งงเลยทีเดียวคุณกวาง
งงจริงครับอันนี้
เออ อำนาจอันชอบธรรม
คือทุกคนเนี่ย ทุกคนต้องมีตรงนี้
อ่า
ว่าใครมีมากมีน้อยขนาดไหน ทุกคนจะต้องไปใช้
เออก็คือ
สิทธิ์ครับ
ถูกต้องครับสิทธิ์ครับ
กระจ่างมากค่ะทุกข้อ
โอ้โห การอธิบายของเขาใช้ทุกวินาทีให้คุ้มค่า
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ทุกวินาทีนั้นนะครับก็คือการทรมานคุณปูนี่เองนะครับ นะฮะ เห็นเขาได้ดีแล้วไม่พอใจอยากจะมีหรือเป็นอย่างเขาบ้าง
คนเราเนี่ยสร้างบ้าน
ครับ
สร้างบ้านฐานของบ้านคือเสา
ครับ
แต่ถ้าเกิดไม่มีที่กำแพง ก็ไม่ครบเป็นบ้าน
อ่า
เป็นเรียกอิฐ ฉา
ถูกต้องครับอิจฉาครับ
โอ้ย
เป็นคนใช้เวลาคุ้มค่ามาก
ดีอิดมาทันนะฮะฉานี่เกือบมาไม่ทันนะครับ
ช้าเลยเหรอครับ
ครับ มันเหลืออีกสองวินาทีเท่านั้น นะครับอิจฉาถูกต้องเจอสายอธิบายกวางเริ่มงงอีกแล้วตอนนี้หน้าตาดูง่วงเลยทีเดียว
ช่วยพาผมกลับบ้านที
แนวทางที่มุ่งไป
คนเราไปไหนเนี่ย มันต้องมีสัญลักษณ์
ครับ
ว่าจะเดินทางไหนจะไปหน้าไปหลัง หรือที่เรียกเหนือใต้ออกตก
ครับ
หรือถ้าพูดเป็นภาษาทางการห้าสี่ทิศทางครับ
ถูกต้องครับทิศทาง นี่เดี๋ยวนะเขามีนับตัวเองด้วย ห้าสี่ทิศทาง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าพี่ดาวลองแบบปิดตาตอบได้ป่ะ
นะครับ
ผมทำประจำ
<laughs>
นะครับแม่ลีลาอธิบายนี่เหลือกินจริงๆขอร้องต่อสิ่งที่ตนถือว่าศักดิ์สิทธิ์เพื่อช่วยบันดาลให้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตนมุ่งหมาย
อธิษฐานครับ
ไม่ใช่ครับ
ผ่านครับ
ผ่านนะครับมาที่คุณดาวครับ ขอร้องต่อสิ่งที่ตนถือว่าศักดิ์สิทธิ์เพื่อช่วยบันดาลให้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตนมุ่งหมายแล้วครับ
พิษนอน
เดี๋ยวคุณตอบว่าอะไรนะ
พี่น้อง
พิษนอน
ครับ
ผิดนะฮะแต่บอกว่าเกือบถูกเหมือนกันครับใครตอบได้ไหมครับ
จริงเหรอครับ พิฐานเนี่ยเหรอฮะ
พิสถานครับ
คืออะไรไม่เคยได้ยิน
เเขาเรียกพิสถาน
อ๋อ
สะกดแบบนี้อ่านว่าพิสถานนะครับ
มันไม่น่ายากนะครับ
ไม่รู้ทำไมคุณไม่อธิบายแล้วล่ะฮะ
ผมลืมหลับตาฮะเมื่อกี้ เพราะว่าพี่กวางให้หลับตาที่ผมลืม
อ๋อ ถ้าเมื่อกี้หลับตาเราตอบได้
อ๋อ
ครับผมผมจะพูดจะพิสารนี่แหละครับแต่ว่า อ่ามันใครเอานอนหนูไว้ข้างหลังไม่รู้
เราก็เลยนอนเลย
คิดว่านอนก่อนเพราะว่าร้องขอแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าไม่ได้เรานอนดีกว่า
อ๋อ และในที่สุดการดวลครั้งที่หกผู้ชนะได้แก่คุณกวาง เอ บี Normal
ปวดท้อง
นี่ไม่น่าเชื่อคุณดาวนี่ทำให้คุณกวางที่มีสองตัวช่วยใช้หมดไปเลย
หมดเลยอ่ะ
เก่งมากนะ
คุณดาวฮะ
หมดแล้วเหรอครับ
เขาหมดแล้วครับแต่คุณก็หมดแล้วเหมือนกัน
เอาผมก็หมดแล้วครับ
ครับคุณไม่มีฮะ
เพราะพิษฐานเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ คุณตอบมาพิษนอน นี่ถ้าคิดอีกนิดนึงนี่ตอบได้แล้วนะ
จริงๆเมื่อกี้ถ้ามีอัสระอีอย่างเดียวแล้วก็ตัวอื่นไม่มีเลยผมทราบ
โอ้โห มันเพราะไอ้นอนหนูที่อยู่ข้างหลังนี่แหละ
ครับผมไปห่วงเรื่องที่นอนก็เลย พิษนอนจริง
คุณดาวมีอะไรอยากจะบอกคุณปูไหมครับ
หมดการ
คุณปูมีอะไรอยากจะบอกคุณดาวไหม
ก็เขาเขาก็เก่งนะ เก่งที่ทำหนูตก
มันก็อย่างนั้นแหละ คืออันนี้คือเราก็ต้องยอมเขาบ้างไง
อ่า มีเป็นการยอม ถามคุณดาวดีกว่าเคล็ดลับในการที่แบบประคับประคองความรักของเรามียังไงบ้างเนี่ยช่วยอธิบาย
ก็คือการความรักถามว่าเป็นเรื่องยิ่งใหญ่หรือเปล่า มันไม่ใช่เรื่องเล็ก
ครับ
แต่ว่าการที่เราจะอยู่ด้วยกัน บางคนเอาเงินตามาเป็นที่ตั้ง
อ่า
เหมือนที่ผมเป็นอยู่ว่าเงินตาไม่สำคัญ
อ่า
แต่ว่าความสุขนั้นไม่ว่าจะยากดีมีจน
ครับ
พยายามอดทน เพื่อสิ่งที่เราหวังคน รักอยู่ข้างหน้าเราต้องอยู่หลัง คนรักอยู่หลังเราต้องอยู่หน้าเราไม่มีการอยู่ที่ไม่เสมอกันเราต้องอยู่เทียบเทียมกัน
อ๋อ
แต่ว่า ความรัก เหมือนดอกไม้ฮะ
ครับเหมือนยังไงฮะ
ความรักเหมือนดอกไม้
อ่า
เราชอบแบบไหนเราก็เปรียบให้ความรักเป็นแบบนั้นหากดอกไม้นั้นตายเราพร้อมที่จะเพิ่มพาพานใหม่
สรุปว่า
รักกันไว้เถิดเราเกิดมาเพื่อรักกัน
อ๋อ ถือว่าจบสวยมาก นะครับจบได้หล่อจริงๆคุณดาวมีอะไรอยากจะบอกคุณกวางหน่อยไหม
เออพี่กวางฮะอันนี้เป็นเรื่องที่อันนี้เป็นแบบจริงจัง
อ่าจริงจังจริงจังอ่ะทุกคนจริงจัง
ครับผม พี่กวางจะจะชนะหรือแพ้ไม่สำคัญ แต่ว่าวันนี้เรามาร่วมกันเนี่ย ที่ Still Standing in Thailand ผมอยากให้พี่กวางคว้าเงินกลับบ้าน
ครับ
ส่วนคนอื่นก็เอาเงินกลับบ้านทุกคน
อ่ะครับผม
ทำไมทุกคนได้เงินอ่ะต่อครับ
วันนี้ผมขอให้พี่กวาง ได้แชมป์ หรือไม่ได้แชมป์ก็แล้วแต่พี่
จะจบสวยอยู่แล้ว
แต่สิ่งที่ดีๆอยู่ในใจเสมอ กวาง เอ บี normal
เอาล่ะคุณปูครับถึงเวลาต้องส่งคุณแล้ว พี่ดาว เชิญเลยครับ
ก็ ให้ผมบอกให้เขาลงไป
ฮะ
ครับ ลงไป
ทำไมคุณไม่ให้สัญญาณอะไรคุณปูหน่อยอะ
ก็บอกเขาแล้วครับให้ให้ลงไป
เมื่อกี้หน้าเขาไม่รู้ตัวเลยนะฮะ
เขาเขาไม่เจ็บหรอกครับ
คุณรู้ได้ไงอะ
ผมเจ็บแทน
นี่หน้าตาคุณเจ็บแล้วเหรอ
เพื่อนเจ็บเราก็เจ็บนายเจ็บแล้วก็เจ็บวู้วู้เพื่อนเจ็บเราก็เจ็บนายเจ็บแล้วก็เจ็บวู้วู้